กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Planet Crafter นะครับผมตอนนี้เราก็ ถือว่าเรามาไกลกันแล้วนะ ตอนนี้ผมได้ เอกลัน ทำไมยังไม่ได้วะ โอเค เราได้ของกินมาแล้วตอนนี้เราสามารถอยู่ได้โดยที่มีของกินแล้วนะครับแต่ว่า ยังอยู่ไม่ได้ถ้าเรายังปลูกแค่ชิ้นเดียวนะครับณตอนนี้ เราต้อง มีของกินมากกว่านี้นะครับผม เราก็อยู่ได้ไหมตอนนี้ก็อยู่ได้แต่ว่า ต้องมีเพิ่ม ตัวผลิตอาหารเรามีอยู่สาม เพราะฉะนั้นเราต้องผลิตเพิ่ม Food Rover นะครับ ต้องใช้อลูมิเนียมอีกสอง Nuclear Reactor นะครับเจ้านี่จะทำให้เรา ผลิตพลังงานได้มากขึ้นต้องใช้ super alloy ซึ่งผมไปเก็บมาจากยานใหญ่ได้แค่สองอัน ได้อลูมิเนียม rod เพราะฉะนั้นขาดแค่ super alloy ครับก็ทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมออกเดินทางครับผมเพราะตอนนี้นะครับผมเราจะ ข้ามสู่ stage ต่อไปแล้วก็คือ จาก stage ของ Barren นะครับ อ่านว่า Barren ใช่ไหม ไป Blue Sky ครับตอนนี้จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะไม่ใช่ช้าๆนะครับผม ก็ถือว่าเราใกล้ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปหาของกินเอาดาบหน้านะครับเราก็จะเคลียร์ของ อันไหนที่เราไม่จำเป็นก็จะไม่เอาไปครับ รู้สึกว่าโคบอลยังจำเป็นอยู่ เราจะทำ ที่หายใจนะครับเพราะฉะนั้น ขาดไม่ได้เลย ทำออกซิเจนไปก่อนนะครับเดี๋ยว อาจจะต้องเอาอีกอันหนึ่ง ออกซิเจนสองกระบอกน่าจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่รอดได้ เพราะยานยังมีอยู่อีกจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจครับ โอเค เราจะไปสำรวจยานตรงนั้นเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาหารเราเหลือแค่นี้แล้วเรายังปลูกไม่ได้ เราก็รอ อุกกาบาตให้ตกลงมาเพื่อใช้งานไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องไปหากินเอาเองครับ ก็พื้นที่ที่ผมจะไปวันนี้นะครับก็จะเป็น เส้นข้างหลังเรา ข้างหลังดีกว่าเนาะเพราะว่าไม่ต้องปีนด้วย เราต้องนึกถึงตอนขากลับมาด้วยนะครับผมว่าเราต้องกลับมาให้ถูกทาง เพราะถ้ากลับไม่ถูกทางเราจะทิ้งของไว้ที่นี่หมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเดินนะ ตอนนี้เรามีพวกขาอุปกรณ์ที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้เยอะขึ้น เราเจอกล่องครับผม เจออลูมิเนียมมีของกินกินก่อนเลย แล้วก็มีอาหารให้เราเห็นครับ เราทิ้งกล่องไว้ดีกว่านะเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการจำนะ ว่าเราต้องเดินหน้าไปข้างหน้านะครับ อ่าเรายังสร้างไทเทเนียมไทเทเนียมสองก้อน ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแล้วเก็บของด้วย เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรนะแต่ว่าเราต้องกลับมาให้ให้ถูกทางนะครับผม เรามีออกซิเจนสองหลอดเพราะฉะนั้น เราต้อง เลือกเส้นทางดีๆครับ ไม่งั้นเราจะไม่รอด โอเคถ้างั้น ก่อนอื่นเลย ผมขอสร้าง ห้องไว้ตรงนี้ห้องนึง ผมเจอแล้วล่ะว่ามีอะไรอยู่แต่ว่า เราจะสร้างห้องเพื่อเอาชีวิตรอดไว้หนึ่งห้องครับ เรียบร้อย เราก็สร้างประตูเลยโอเคครับ เรียบร้อยเราจะได้ไม่ต้องใช้ออกซิเจนเยอะ เดินทางครั้งเดียวได้ครบนะครับผม ดังนั้นเราจะได้สำรวจของก่อน เก็บได้ไหมเอ้ยเก็บได้โซลาร์พาเนล เอ่อเข้าไปได้อีกครับ เอ่อเก็บได้อยู่นะ เราต้องเข้าตรงไหนเนี่ย โหล ฉันต้องเข้าทางไหน ข้างบนอ่ะ โอ้โหแน่นอนจริงๆว้าว ของเต็มเลย เอ่อแมกนีเซียมทิ้ง โคบอลต์ทิ้งครับ พวกนี้ มันจะเป็นกับเรามากมาย เนี่ยพวกนี้ไม่ต้องเลย เพราะว่าเราต้องเอาของที่จำเป็นเท่านั้นกลับครับ ชึบชึบโอเค แล้วจุดจุดนี้ส่วนนี้เราเก็บเรียบร้อยแล้ว ออกซิเจนก่อน โอเคครับ มีไมโครชิปหนึ่งอันนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะกับการเดินทางหนึ่งครั้ง <laughs> ได้มาหนึ่งอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะฉะนั้น เก็บอันไหนได้เก็บครับ มันก็มีเสาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอานี่ก่อน เดี๋ยวเราต้องกลับไปชาร์จไอ้ไอ้นี่ด้วย solar panel รัวๆเลยวะ iron rod เอาเรื่อง อันไหนทิ้งได้ทิ้งนะครับ โคบอลต์ อลูมิเนียม โอเคเอายูเรเนียม rod นะครับ ได้อะไรมาอันนี้อันนี้อันนี้ อาหารกินเลย โคบอลต์ทิ้งไปเดี๋ยว โอเคครับน่าจะมีแค่นี้มั้ง ไม่มีกล่องนึง โอ้โหมีแต่ของดีๆ เอา super alloy เพราะว่าเราจะต้องใช้ อืม ของไม่เยอะ เอาดีกว่า งั้นเก็บอันนี้ไว้นี่แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอลูมิเนียมไป ของกินก็ไม่ไอ้นี่งั้นเก็บต้นไม้ไปเลยสองต้น เก็บของกินมาดีกว่า ทิ้งอันนี้เก็บของกินมา โอเคครับน่าจะแค่นี้มั้ง อันนี้มีแค่นี้ โอเคไปเอาออกซิเจนก่อน เราจะได้ไม่เปลืองออกซิเจนเราครับ ไม่ต้องใช้บ่อย ข้อดีของการเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็คือเราสร้างห้องนี้ไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่า ตอนนี้เราต้องการไปสำรวจอีกที่หนึ่งแล้วเราจะกลับเลยเพราะว่า เราได้ของที่เราต้องการแล้ว แค่อลูมิเนียมเราก็อยู่ได้แล้วครับผม ความจริง super alloy ทำ nuclear reactor นี่คือแบบว่าดีโคตรๆเลยนะ มันเป็นแค่ห้องธรรมดาใช่ไหม ใช่หรือไม่ อุ้ยเป็นตัวยานครับผม เป็นแท่งยานนะ ไม่รู้ว่าขึ้นจากข้างบนได้ไหมลองขึ้นดู ชึบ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  อืมไม่มีนะครับเป็นแท่งเฉยๆ เพราะฉะนั้น เราจะยังไม่ไปตรงนู้นครับเราจะกลับบ้านก่อน เพราะฉะนั้นเราจะไปเอาออกซิเจนแล้วเราจะเดินกลับบ้านเลย ตรงนี้เรามีที่พักแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราจะทำ beacon มาปักไว้นะครับว่าตรงนี้เรามาแล้ว จะได้เดินกลับได้มา มีดีจริงๆเชียว โซนนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ โอเค ชาร์จเสร็จแล้วกลับบ้านได้ ของทางกลับเราน่าจะขึ้นเนินนี้นะเท่าที่จำได้ ของแถวๆนี้ไม่น่ามีอะไรมั้ง เราไม่เห็นถ้ำไม่เห็นอะไรเลย ก็เลาะกลับไปครับแต่มันแดงฉานเลยเนี่ย คนมาเดินตอนที่เปลี่ยน state เป็น อ่า blue sky แล้วอะถึงจะเหมาะมันน่าจะสีเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น เรารอดแล้วว้าว เรากลับมาแล้ว เรากลับมาแล้วเพราะฉะนั้น เต็มตัวได้เลย เราจะสร้างอุปกรณ์อย่างมหาศาลครับ ที่แน่ๆอาจจะต้องขยายห้องก่อน เอาของไปเก็บขยาย ชั้นห้องขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะต้องขึ้นบนหน่อย ขึ้นบนสัก สองชั้น ทุกอันเลยน่าจะได้เดี๋ยว ของไปเก็บก่อนอย่างแรก นิวเคลียร์รีแอคใช้ super alloy สอง water สอง หวานของเต็มแป๊บหนึ่งนะ ของมันเต็ม ของมันเต็มต้องเตรียมตัวนิดนึง เอ่อ แป๊บหนึ่งครับ ก็ เดี๋ยวนะ squat seed อันนี้ก็น่าลง เอา seed เก็บไปก่อนแล้วกันนะ seed ทั้งหลายนี้เราต้องทำแน่ มีอิริเดียมมาเดียวไม่สามารถทำได้ โอเค อันนี้ก่อนแล้วก็ ไม่มีน้ำแข็งทำน้ำเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม ไปเก็บน้ำแข็งสองก้อน มามาทำน้ำครับ ให้ชีวิตลำบากเนาะ ยุคที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย พอเข้าใจแล้วว่าคนสมัยก่อนไม่ได้หากินกันง่ายๆนะผมเราถึงกินข้าวกันไม่บ่อยนะ แต่ของเรานี่คือแบบสามมื้อ กินจนเบื่อนะ โอเคได้ nuclear react เราแค่ต้องการ super alloy สองแล้วก็ยูเรเนียม rod โอเคครับทีนี้เอาตั้งตรงไหนเท่านั้นเองเราเลือกเบอร์เทอร์มา โอเค ทำมันตรงนี้แหละ ว้าว ได้ไฟมาเท่าไหร่เอ่ย ชึบ ได้ แปดสิบหกกิโลวัตต์นะครับผมเหลือแหล่ตอนนี้เหลือแหล่แล้ว ทีนี้เราก็จะได้เล่นของมัน แล้วล่ะ โอเคเริ่มต้นที่ เอาของกินก่อน iron กับ water fill เพราะฉะนั้นไปเก็บ iron อีกสัก สาม น้ำแข็งสาม น้ำแข็งสามเหล็กสามครับ เอ้ยฟ้าแดง อุกกาบาตจะตกนี่หว่า ทันไหมวะเนี่ย โดนกระแทกตายแล้วก็กูเนี่ย iron สาม น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง อุ้ยมาแล้วมันมาแล้วกลับเข้าก่อนกลับเข้าก่อน ไม่เสี่ยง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  ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง อันตรายมาก ขอกลับเข้าก่อนค่อยว่ากัน เวรกรรม วันนี้ไงน้ำแข็งสาม ไปเก็บมาตอนไหนวะ โอเคครับผมทีนี้ เราต้องสร้างห้องเพิ่ม ต้องการไทเทแล้วก็บันไดขึ้นข้างบน โคบอลเหรอ เราเก็บอะไรมามั่งเนี่ย เราต้องสร้างชั้นสองก่อน โอเคชั้นสองเชื่อมแล้ว ต้องการไทเทเพิ่ม ต้องการไทเทเนียมเพิ่ม ไทเทเนียมอีก กี่ก้อนดีวะ สอง ช่างมันเอาแค่นี้ก่อน เราต้องทำชั้น ติดกันนั้น โอเคแล้วก็ ไอรอนอีกสอง ใช้ให้คุ้มครับผม อืม สามห้อง แล้วก็บันไดใช้ไอรอนกับโคบอลต์โอเค เจอแต่ซิลิคอนเลย ไอรอนกับโคบอลต์อลูมิเนียมเจออลูมิเนียมเฉย อยู่น้ำอ่ะทางเข้า เอาโคบอลต์ก่อนได้ไหม เข้าทีเดียว เออครับ แถวนี้ไม่มีเลย ไปไหนหมดวะ น้ำกูเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะ เจอแล้ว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 ไปกันนึง ไหนก็ไหนไหนละ โอเคครับรีบไปทำน้ำกินก่อนเลยอย่างแรก ให้ตายเถอะตอนนี้ท้องฟ้าเราเข้าสู่ Blue Sky แล้วนะครับผมใกล้แล้วอีกนิดเดียวมัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามั้ง แต่ขั้นตอนพื้นฐานอะ เพราะว่าเรา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะใกล้แล้วครับผม ฉะนั้นทำน้ำกินก่อนอย่างแรก โอเค เรียบร้อยรอดแล้วหนึ่ง ต่อไปทำ ของกินครับ อืม ทำแท่นกินอาหาร ตรงนี้แล้วก็ ไอรอน ไอรอนที่ไหนหมด หากินเลย ไม่ค่อยเก็บ iron มาเลยพวกเรา iron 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 โอเคเก็บมา iron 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 ไม่เจอ iron เลย แมกนีเซียม ไทเทนี่ไง อืม บางทีก็นึกงงเนาะ ของที่เก็บมาบางทีแม่งไม่ค่อยได้ใช้ ไอ้ที่ไม่ได้เก็บเนี่ยโอ้โหใช้จังเลย ไม่เป็นไรเรา ติดมั่วได้ครับ โอเค เก็บไม่ให้คุ้มไหนๆก็เก็บแล้ว inventory full เลย <laughs> ของมันเต็มอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวเราต้องรีบเคลียร์ ใช้อลูมิเนียมไม่คุ้มนะครับผมอลูมิเนียมตอนนี้เป็นไอเทมหลักเลยนะ เพราะเราจะทำ drill ขั้นสามแล้ว โอเค ขอปัด อันนี้ ต่อ โอเคทีนี้ทำบันไดขึ้นข้างบนครับ อืม โอเค มีบันไดขึ้นข้างบนก็คุ้มแล้ว อันนี้ก็เพียงพอ ทีนี้เอาอาหารมาใส่ อาหาร อาหาร เอกแพลนนี้ไม่เหมาะ เอาอันนี้ดีกว่า ผมว่าอันนี้น่าจะคุ้มกว่า เริ่มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน โอเค อันนี้รอครบ เพราะฉะนั้น อันนี้เสร็จแล้ว ทำอะไรต่อวะ เอิ่ม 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 เดี๋ยวนะ drill ใช้ไทเทเนียมสอง ทำ drill วี สาม ทำตัวขุดมหากาพย์ครับ ไปขุดไกลๆเลยลูก แกต้องเป็นผู้ช่วยขุดที่ดีที่แน่แน่นอน เรียบร้อย โอ้โห Terraformation กูหมุนเร็วเลยทีนี้ นี่วิ่งเร็วมากครับผมถือว่าแจ๋ว พออีกไหม ได้ตัวนึงว่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าไฟฟ้าพอป่ะ เพราะว่าเราต้องคำนวณการใช้งานไฟฟ้าอย่างสูงสุด ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบห้า ดริลตัวใหญ่ตัวหนึ่งใช้แปด เออ งั้นพอ เอาไทเทมาสอง แล้วก็ไปหาไอรอนอีกสอง เราก็จะขุดได้เร็วอีกเท่าหนึ่งครับผม มันจะแรง มันจะเร็ว จะยังไงก็ช่างมัน เราทำได้ เราทำได้ เก็บให้หมดนะของมัน เก็บให้เรียบ เก็บให้เรียบ ไอรอนทั้งหลาย เราไม่ค่อยมีแกอยู่ในสต็อกเลย ขอเก็บหน่อยเถอะ อลูมิเนียมเนี่ย ตกเยอะดีจังเลยตอนที่เราไม่อยากได้ ยอมใจเลย ไทเทก็ต้องไปบ้างเลย ช่างมันเอาแค่นี้ก่อน ทีนี้ ต้องไปสร้างออกซิเจนเพิ่มใช่ไหม โอเค งั้นปักเครื่องเจาะไว้ใกล้ๆกันตรงนี้ แจ๋ว ยิงความร้อนยาวๆเลยลูก ต่อไปก็ ทำ ทูบ เจ็ดทูบ เจ็ดทูบอันนี้น่าจะต้องวางข้างนอก ใช่เลย เอ่อ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อู้เพิ่มยี่สิบหก ออกซิเจนรัวๆเลยครับ ใช้หมดแล้วมั้งอลูมิเนียมเลยหมด หมดคลังแล้วครับ ใช้คุ้มเลยครับ หมดเรียบเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เก้าสิบสี่จะได้แล้วครับ ก็รออีกหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นได้แล้ว มาเรามารุ้นเรามา รอครับผมอุ้ยขออภัย เรามารอการปลด stage ครั้งนี้กันนะครับผม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เราจะทำการปลดล็อกขั้น Blue Sky นะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น Blue แล้วนะเนี่ย มันท้องฟ้าแจ่มใส ใช่ไหม แต่นี่ก็โอ้บวกไป ยี่สิบหก บี พี คิว นี่ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย แต่ใช้ไฟเจ็ด หรือว่าใช้ไฟพอๆกับไอตัวนู้นเลย เปลืองพอกันนะครับผม ก็ณตอนนี้เรายังหายใจด้วยตัวเองไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น เอาได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้ Eggplant ตัวนี้กำลังโต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหก แล้วครับผม เรามาปลดด่านนี้ไปด้วยกันกันเถอะ โอ้โห ไม่ทำมานานมากกว่าจะได้ ความจริงต้องสำรวจไกลกว่านี้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เราจะต้อง ปลดขั้นนี้ให้ได้ก่อน แล้วเราก็จะทำ beacon ไปปักตามจุดต่างๆนะ ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ย เรื่องใหญ่ แล้วเราก็ต้องปลดขั้นนี้ครับ เราจะเอา Advanced Craft มาใช้ให้ได้ เพราะว่ามันจะจำเป็นในอนาคตมากๆ โอเค เรามีบูปินอันหนึ่งขอปลดหน่อย อ้าว เป็นการวิ่งระดับสองครับผม Agility นะครับ เป็น tier สอง ว้าว ต้องใช้ Super Alloy นะครับ เพราะฉะนั้น รอก่อน ยังสร้างไม่ได้ เราต้องรอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ที ไอ นะครับ อืม ตอนนี้มืดแล้วแต่ก็ยังสว่างอยู่นะครับ เพราะได้แสงจาก โลกหลายดวงเหลือเกิน <laughs> เรามีดวงดวงดาวหลายดวงมากเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค ใกล้แล้วร้อยเจ็ดสิบสามแล้วครับผม มาลุ้นไปด้วยกันครับ โอ้โห เช้าแล้วด้วย อุกกาบาตจะตกไหม เช้ามาเนี่ย โอเค จะร้อยเจ็ดสิบห้าแล้ว เราจะทำภารกิจสำเร็จแล้วครับผม โอ้โห สุดยอด เรียบร้อย ปลดแล้ว Advanced Craft Station นะครับ ถ้าเราจะทำต้องใช้อลูมิเนียมสาม ซิลิคอนหนึ่ง อลูมิเนียม แมกนีเซียม ไทเทเนียม โอเคครับ อันนั้นไม่มีปัญหาแล้ว ทีนี้เราไปดูกันว่า Index ของมัน ต้องใช้อะไรต่อนะ ในการปลด stage ต่อไป เป็น Cloud ครับ ต่อไปเป็นการสร้างเมฆนะ Formation อันต่อไปคือการสร้างเมฆ โอ้โห เรื่องใหญ่เลย สร้างเมฆ โอเค เก็บของกิน กินได้หน่อยเดียวครับแค่ยี่สิบห้าเอง เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน ว้าวแหลกเลย เราจะเอาสควิดตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะกินได้เยอะป่ะแต่ว่าลองเปลี่ยนดูก่อนเอาตัวนี้มาใส่มั้ง แต่เดี๋ยวต้องทำเยอะๆแหละครับอาหาร อืมอันนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเปลี่ยนกับเจ้านี่ เอานี่ออกเอานี่เข้าโอเค ก็จะได้ไป สองจุดสี่ศูนย์ พี พี คิว ก็จะช่วยได้เยอะพอสมควร ออกซิเจนก็เพิ่มรัวๆนะครับ ความร้อน สี่สิบสี่ อืม ณ ตอนนี้ถือว่าทุกอย่างทำงานด้วยแกด้วยดีนะ ไปเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้น เราต้องออกสำรวจต่อครับ ทีนี้แหละเรื่องใหญ่เอาไงดีวะเนี่ย เรายังสร้างน้ำเองไม่ได้เลย เพราะในยุคนี้มันยังเป็นยุคน้ำแข็งเนาะ มันกึ่งยุคน้ำแข็งแหละต้องพูดแบบนี้เพราะว่า ของบางส่วนเนี่ยมันยัง เป็นน้ำแข็งอยู่ใช่ไหม ไอ้ตรงถ้ำที่อยู่ตรงนู้นนะที่เห็นเป็นเรืองๆตรงนั้นไหม มันก็ยังมีความแบบ เป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ถ้ามันละลายหมดเราจะได้ คลัง อิริเดียมหรือว่ายูเรเนียมทันทีครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่นแหละ รอ รอเวลาต่อไป ขอเก็บน้ำแข็งกลับไปทำน้ำให้หมดก่อนนะ ชึบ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  โอเค ได้น้ำแข็งเอากลับไปทำน้ำอย่างเดียว ไม่ยากไม่ยาก ทีนี้ภารกิจพื้นพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยถือว่าเราทำเสร็จแล้ว แต่ถ้าเราจะทำให้มันเคลื่อน ทุกอย่างทำได้เร็วขึ้นเนี่ยเราต้องไปสำรวจเพิ่ม เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ง่ายเนาะ เราก็ต้อง ไฟหน่อย ทำไงดีวะเนี่ย เอ่อ ที่เรามาทำน้ำโอเคทำน้ำก่อน เริ่มไม่ถูกเลยครับผม โอเค ทีนี้ อันไหนที่ไม่ได้ใช้ต้องเก็บ อาหารต้องไว้กับตัวแหละเพราะว่า ช่วงนี้ต้องถือไว้ โอเค หลังจากนั้นต้องไป เอ่อ เดี๋ยวนะเราผลิตอะไรเพิ่มได้ช่วยอีก รู้สึกความร้อนจะช้าเพราะฉะนั้นต้องทำความร้อนเพิ่ม เพื่อที่ทุกอย่างจะได้ไปพร้อมกัน ตอนนี้มันเปิดเรียงๆกันเลยนะ Biodome อันนี้ก็น่าสนใจ ออกซิเจน แปลกนะ ออกซิเจนปลดฮีเตอร์เนี่ย อันนี้เปิด biodome ขั้นต่อไปเราได้อะไร Ore extract ร้อยห้าสิบห้า เราจะได้ตัวขุดมาครับ extractor ก็ดีนะ ขุดมาแล้วเราก็เก็บไว้ ต่อไปเป็นป้า อืม เดี๋ยวนะ Blast spreader biomass flower pot อันนี้เป็น launch platform เป็นแท่นยิงจรวด แล้วก็ water collector อันนี้จะกรองน้ำใช่ไหม ตามขั้นตอนสินะ โอเค ก็ อี พี นี้ถือว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าแจ๋วแล้วครับผม ท้องฟ้าสีครามสดใส <laughs> โอเคครับผมก็ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ บายบี